10 สิ่งที่ช่วยให้ร่างกายหลับสนิท ใครนอนไม่หลับต้องฟังนะคะ สวัสดีค่ะ พยาบาลจุ๋มชาแนล ช่องทางการสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์การใช้ชีวิต วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องที่สำคัญมากๆในชีวิตของเราอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือการนอนค่ะ ใครที่นอนไม่หลับบ่อยๆ จะทุกข์ทรมานมากๆ เพราะตื่นมาเราก็จะไม่สดชื่น เรามาเรียนรู้เรื่องการนอนกันเพิ่มเติมนะคะ ว่าทำอย่างไรจะให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นค่ะ การนอนถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติของเรานะคะ แต่อาจจะไม่ง่ายเลยสำหรับใครหลายๆคน เพราะบางคืนอาจจะนอนไม่หลับ บางคืนหลับหลับตื่นตื่น หรือบางคนถึงขั้นหลับไปแล้วแต่สมองยังคงวนเวียนคิดเรื่องเดิมซ้ำไปซ้ำมา รู้ตัวอีกทีพระอาทิตย์ก็ขึ้นซะแล้ว ปัญหาเหล่านี้อาจดูเล็ก แต่กลับส่งผลต่อสุขภาพของเรามากกว่าที่คิดค่ะ แล้วทำไมเราต้องนอนหลับให้ดีมีคุณภาพ อย่างแรกเลยนะคะ เพราะว่า 1 สมองและความจำจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การนอนหลับให้เพียงพอนั้นมีประโยชน์ต่อสมองในแง่ของกระบวนการเรียนรู้และการจัดระเบียบความจำ เตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนรู้ใหม่ และนำความทรงจำเก่ากลับมาใช้ใหม่ได้ นอกจากนี้นะคะ ยังช่วยเพิ่มสมาธิและทำให้จิตใจปลอดโปร่ง เอื้อต่อการวิเคราะห์ ตัดสินใจ และการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ มีงานวิจัยแสดงให้เห็นว่าระยะเวลาการนอนหลับที่สั้นลง และคุณภาพการนอนหลับที่ลดลง ส่งผลเสียต่อสมอง และเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ด้วยค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ช่วยพัฒนาอารมณ์และความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง เวลาที่เราควรพักผ่อนฟื้นฟูร่างกายและจิตใจก็คือช่วงที่เรานอนหลับค่ะ การนอนหลับที่ดีช่วยทำให้ร่างกายได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอ ลดความเครียด และช่วยให้ควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น ถ้าเรานอนไม่พอ ประกอบกับความเครียดและความวิตกกังวล จะส่งผลต่อการนอนหลับ ทำให้เราหงุดหงิดง่ายขึ้น และควบคุมอารมณ์ได้น้อยลง ส่งผลเสียต่อตัวเราเอง เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่ความสัมพันธ์กับคู่รักและครอบครัว หากไม่ได้รับการรักษาเป็นเวลานาน อาการนอนไม่หลับเรื้อรัง หรือการขาดการนอนหลับเรื้อรังแบบนี้ อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้าและวิตกกังวลค่ะ ที่ 3 ค่ะ การนอนดีจะทำให้หัวใจของเราแข็งแรงขึ้น ถ้าการขาดการนอนหรือคุณภาพการนอนหลับที่ไม่ดี จะส่งผลต่อการเพิ่มอัตราการเกิดโรคความดันโลหิตสูง หัวใจโต หัวใจเต้นผิดจังหวะ และหลอดเลือดอักเสบ ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจ โดยปกติในระหว่างการนอนหลับนะคะ หัวใจจะเข้าสู่ภาวะซ่อมแซมและพักผ่อนค่ะ ทำให้อัตราการเต้นของหัวใจและความดันโลหิตต่ำกว่าปกติ ซึ่งถ้าเรานอนหลับไม่เพียงพอ ระบบประสาทซิมพาเทติก ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกาย เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์อันตรายหรือเหตุฉุกเฉิน จะถูกกระตุ้นเป็นระยะระยะ ส่งผลให้ความดันโลหิตสูงขึ้น หรือหัวใจเต้นผิดจังหวะตลอดทั้งคืน ซึ่งอาจนำไปสู่โรคหัวใจและหลอดเลือดได้ ข้อที่ 4 ค่ะ ช่วยควบคุมน้ำหนักและระดับน้ำตาลในเลือด การนอนหลับที่ดีสามารถช่วยลดความหิวได้ การมีสุขอนามัยการนอนที่ดีจะช่วยป้องกันการนอนดึก ซึ่งอาจนำไปสู่การรับประทานอาหารดึกได้ เมื่อนอนหลับไม่เพียงพอ ฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมความหิว ความอิ่มและระดับน้ำตาลในเลือดจะถูกรบกวน ทำให้การควบคุมน้ำหนักทำได้ยากขึ้น นำไปสู่ภาวะน้ำหนักเกิน โรคอ้วน และความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวานได้ค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน การนอนหลับที่ดีช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันและเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับการพักผ่อนที่เพียงพอ จะช่วยให้ร่างกายตอบสนองต่อการติดเชื้อต่างๆได้อย่างทันท่วงที อย่างไรก็ตามค่ะ การอดนอนเป็นเวลานาน อาจนำไปสู่อาการเจ็บป่วยที่เพิ่มมากขึ้นหรือบ่อยขึ้น เนื่องจากการนอนหลับไม่พอส่งผลต่อเซลล์อักเสบในร่างกาย ทำให้การตอบสนองของร่างกายต่อสารแปลกปลอมช้าลงและลดน้อยลง แล้วการนอนหลับแบบไหนที่ให้คุณภาพที่ดี การนอนหลับที่ดีไม่ใช่แค่นอนให้พอนะคะ แต่ต้องนอนให้มีคุณภาพ เพราะถึงแม้ว่าเราจะนอนครบ 8 ชั่วโมง แต่ถ้าหลับไม่ลึกตื่นบ่อย หรือไม่ผ่านช่วงหลับฝันเลย ก็อาจตื่นมาพร้อมกับความง่วง อ่อนเพลีย ไม่สดชื่น การนอนอย่างมีคุณภาพควรคำนึงถึง 2 ปัจจัยที่สำคัญค่ะ ปัจจัยแรกก็คือปริมาณชั่วโมงการนอนที่เหมาะสมตามช่วงวัย โดยร่างกายแต่ละวัยต้องการเวลานอนที่ไม่เท่ากัน เด็กเล็กควรนอนประมาณ 11-13 ชั่วโมงต่อวัน ผู้ใหญ่ควรนอนอย่างน้อย 7-8 ชั่วโมงต่อวันค่ะ หากว่าเรานอนไม่ครบตามช่วงวัย ร่างกายจะไม่สามารถฟื้นฟูตัวเองได้อย่างเต็มที่ อีกทั้งอาจทำให้ระบบฮอร์โมน อารมณ์ และภูมิคุ้มกันเสียสมดุลได้ ปัจจัยที่ 2 นั่นก็คือคุณภาพของการนอนในแต่ละช่วง การนอนหลับที่มีคุณภาพ คือการที่มีการนอนหลับโดยผ่านทุกระยะของการนอนได้อย่างสมบูรณ์ เริ่มจากหลับตื้นเพื่อค่อยๆผ่อนคลาย เข้าสู่หลับลึกเพื่อให้ร่างกายซ่อมแซมและฟื้นฟู ปิดท้ายด้วยหลับฝัน ซึ่งเป็นช่วงที่สมองจัดระเบียบความคิดและความจำ หากทั้ง 3 ระยะนี้ทำงานได้ครบถ้วน จะทำให้ตื่นมาด้วยความรู้สึกสดชื่น สมองปลอดโปร่ง และพร้อมรับมือกับวันใหม่อย่างมีพลังค่ะ มาถึงสิ่งที่เราต้องการทราบกันแล้วนะคะ นั่นก็คือ 10 วิธีนอนหลับอย่างไรให้มีคุณภาพดีค่ะ มาถึงข้อที่ 1 กันเลยนะคะ ก็คือการสร้างบรรยากาศในห้องให้น่านอน ห้องนอนที่เหมาะสมกับการนอน ควรเงียบ มืด อากาศเย็นพอดี และปลอดแสงรบกวนจากหน้าจอหรือไฟจ้าๆ อุณหภูมิที่เหมาะสมอยู่ที่ประมาณ 24-26 องศาเซลเซียส จะช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย พร้อมเข้าสู่โหมดพักผ่อนได้ดียิ่งขึ้น 2. หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนักก่อนนอน แม้การออกกำลังกายจะดีต่อสุขภาพ แต่หากออกช่วงใกล้เวลานอนเกินไป จะทำให้ร่างกายตื่นตัว ทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น ส่งผลให้นอนหลับยาก โดยควรเว้นระยะอย่างน้อย 2-3 ชั่วโมงก่อนเข้านอนนะคะ 3. ไม่เล่นโทรศัพท์หรือทำงานก่อนนอนค่ะ แสงสีฟ้าจากหน้าจอมือถือหรือคอมพิวเตอร์ มีผลต่อการหลั่งเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ทำให้เรารู้สึกง่วง ควรงดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอน 1-2 ชั่วโมง เพื่อให้สมองเข้าสู่โหมดพักผ่อนได้เต็มที่ และ 4 ถ้าเป็นไปได้ควรแช่น้ำอุ่นๆ การแช่น้ำอุ่นประมาณ 10-15 นาทีก่อนนอน จะช่วยให้กล้ามเนื้อคลายตัว ลดความเครียด และกระตุ้นการไหลเวียนเลือด ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่รู้สึกเพลียแต่หลับยาก 5 ค่ะ ใช้กลิ่นหอมช่วยบำบัด กลิ่นอโรมาเช่นลาเวนเดอร์หรือคาโมไมล์ มีคุณสมบัติช่วยให้รู้สึกสงบและผ่อนคลาย สามารถใช้ผ่านการหยดน้ำมันหอมระเหยในห้อง หรือฉีดพ่นที่หมอนเบาๆ ก็จะได้ผลดีเช่นเดียวกันค่ะ 6 นะคะ หลีกเลี่ยงคาเฟอีน แอลกอฮอล์ และบุหรี่ก่อนนอน เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เช่น กาแฟ ชา น้ำอัดลม รวมถึงแอลกอฮอล์และบุหรี่ ล้วนกระตุ้นระบบประสาท ทำให้หลับยาก ดังนั้นจึงควรงดก่อนนอนอย่างน้อย 4 ชั่วโมงค่ะ 7 ค่ะ ให้เข้านอนให้เป็นเวลา การนอนหลับในช่วงเวลาเดิมทุกวันจะช่วยปรับนาฬิกาชีวิตให้สมดุล เวลาที่เหมาะในการเข้านอนอยู่ระหว่าง 21 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา และพยายามตื่นในเวลาใกล้เคียงกันทุกวันนะคะ รวมทั้งในวันหยุดด้วยค่ะ ข้อที่ 8 นะคะ ฝึกหายใจหรือทำสมาธิก่อนนอน หากเรารู้สึกเครียดก่อนนอน ลองฝึกหายใจลึกๆอย่างช้าๆ หรือทำสมาธิประมาณ 5-10 นาที จะช่วยให้จิตใจนิ่ง สมองปลอดโปร่ง ทำให้นอนหลับได้ง่ายขึ้นค่ะ และข้อที่ 9 นะคะ งีบระหว่างวันให้พอดี หากง่วงช่วงกลางวันอาจงีบได้แต่ไม่ควรเกิน 20-30 นาทีค่ะ เพื่อเพิ่มพลังให้สมอง แต่อย่าให้นานเกินไป หรืองีบใกล้เวลานอน เพราะอาจรบกวนการนอนตอนช่วงกลางคืนได้ และข้อที่ 10 นะคะ จัดการความเครียดก่อนนอน ความเครียดสะสมส่งผลต่อคุณภาพการนอนอย่างมาก ลองเขียนบันทึกสั้นๆก่อนนอน พูดคุยกับคนในครอบครัว หรือหากรู้สึกกังวลมาก ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เพื่อหาวิธีคลายเครียดอย่างเหมาะสมค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ 10 ข้อนี้ทำได้ไม่ยากเลยนะคะ มีบางข้อที่เราทำได้อยู่แล้ว และบางข้อที่เราอาจจะต้องไปทำเพิ่มเติม เพื่อให้คุณภาพการนอนของเราดีขึ้น คุณภาพการนอนที่ดีก็คือสุขภาพที่ดีของเรานั่นเองค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ